กราบสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านบ่สุหมองสุบอน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนา กำลังขึ้นแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องสิไปอันในเมืองพี่น้องจ้าสิไปซื้ออัน แนวอยู่แนวกินหรือว่าสิไปซื้อข้าวปุ้นนะพี่น้อง จากเอื้อยพี่สาวใจดีทางฟินแลนด์เพิ่นให้อันฝากเงินมาเมื่อเช้าเลยพี่น้องสิให้อัน สู่เฮาไปซื้ออัน แนวอยู่แนวกิน สิไปกระเบาโค้งแล้วก็เจซ้ายพี่น้องเพิ่งขึ้นจากเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาว่ายังบ่แล้วพี่น้องยังหน้าให้หนึ่ง
ซื้อบัตรประสานกันลูก
แบบว่าอัน สิไปซื้อมาเลี้ยงทีมงานพี่น้องเป็นอันข้าวปุ้นหรือว่าคนที่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่สาวหลายๆขอให้รวยๆเฮงๆเด้อมื้อนี้กะ วันหวยออกขอให้ถูกหวยถึงรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่
600 ล้านเนาะ
ตั้งเท่าไรร้อยล้านพู้นแหละ ให้รวยๆเฮงๆ และนอกกกำลังสิเดินทางไปในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหหนทางพี่น้องกาสบายดีอีกครั้งพี่น้องจ้า มาคงไปส่งเพิ่ม
สวัสดีพี่น้อง
เสี่ยว
สำบายดีพี่น้อง
ซาพากันเดินทางเข้าในเมืองจัก
เห็นสภาพเพิ่นขับรถนั่นตอนนี้นะบ่แม่นผีสักมือละตีนผีมีแต่เหยียบกับเหยียบ
มือนะเนาะมือเสาสวย
ค่อยๆค่อยๆให้ค่อยๆกับบ่ค่อย
โมโหแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่เสียนะเฮ้ยขอได้ขอได้ เอามึงว่า
งามงาม
ขอได้ขอได้ ไปอันมือเสาซุยคลอดลูกนะพี่น้องหนทางโอ้โห ถ้าทางแบบนี้สุด ญาติใจขาดอยู่ด้วย
โอ้ย
จะตายพี่น้องเลย
เนี่ยยันมาฮอดโรงพยาบาลซ้ำ
อะไรยังพะงาบพะเงยแบบโอ้โห
อืม
หมดคู่หนทางพี่น้องเปิดเสียหอดในเมืองเนาะ กันเขาไปเสือน
มันเป็นคมเป็นลีรอได้พี่น้องเอ้ย
เออมันโพดเลย
อาหาร คุ้มพวกคุ้มโพเนาะ
มันบ่ได้ทางสีดำว่ะ
สัตว์หนาปะ
สนาเขาก็ เอาสิได้เกิดเป็นคนอยู่บ่นี่
ว่า เวียนหัวนะพี่น้องเนาะมาส้มอยู่ตลาดได้พี่น้องเด้อ
อืมคือสิหาใคร
ซื้อข้าวปุ้นพี่น้อง
อายทางของเขาแล้วครับ
โล
อันนี้บอก
เอาจักโลเฮ้ย
ฮะ 15 บ่
เอา 15
เอา15 โลเนาะปลานิ่นสองตัวนะเอาให้เรื่อยเลยเด้อ
จัดมา ตอนนี้
ส่งสการ
กินบ่ได้วันพระ
โอ้ มื้อนี้วันพระบ่
จ้ะ
เออ
บ่รุดบ่9,000
ก็เอื้อได้พันกีบเลยสิตื้มให้ดอกเด้อ เอื้อได้พันเดียว
ซื้อข้าวปุ้นพี่น้อง15 กิโล
งามเลยเส้นญี่ปุ่นนะ
สวยได้
งามเหมือนคนขายค่ะ
โอ้ยคนขาย50นะจ๊ะ
นะ
อ๋อ50ตีนี่
แม่น
แต่ยังโห
นึกว่าเศร้ากดโกย
โอ้ย 50เลยเด้อจ้า
แต่ยังสวยนะคะ
หมอหนึ่ง หมอหนึ่งว่า33
<laughs> 33นี่ห้ามหมดแล้ว
กีบน้องเลยตื้อใหม่หลายๆเด้อ
เอา
ค่าเหี่ยวอายุเลยลงอีกเท่าไหร่ล่ะ ฝั่งเขาได้10 กิโลเนาะฝั่งเขาได้10 ปี ว่าพระจะบ่กินปานนี้เนาะ จ้า
ไปเฮ็ดน้ำยาป่า
งามกว่าดีเหลือง นี่เป็นสองถุงค่ะเด้อจ้าไม่สีเหลืองงาม
เฮ้ยเอาน่ะเนาะ ปลาทู เฮ้ปลาทูพี่น้องเฮ็ดน้ำยาไก่ เอา
โลเท่าไรลูกสิ สิ้นไปแล้วนะ สินปลา
สิ้นปลา
3 3 มา32ก็ได้ 2 โลพอ
เอาสามก็ได้ มันหลาย
เอา3 โลคุณพี่หรือสินปลา กับตีนไก่เอามาหิวหนึ่งออกมาบ้างเลยกับปอกเลย
โอเค เป็นตลาดพี่น้อง ตลาดทางฝั่งลาว เอื้อยเพิ่นอยากเห็นเนาะ สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องจ้าบรรยากาศ
ให้ในไปออกอัน
พากันซื้อผักพี่น้องเต็มรถกับอีเสี่ยว
เอาเนี่ย
<laughs> เสี่ยวหิวจนแข้งกล่อง
ยังขปุ่นบ้านหิวเอาแต่หนูว่าคือพัน
บัวละพา
หัวละพานแล้วเอาแน่ละหาเอ้ย เจ๊ มักถั่วโคตรนั่งเด้อ
13เป็น23
ตลาดแรงทางฝั่งลาวเฮาพี่น้อง
เงินทอนเอ้ยเงินทอน
<laughs> หิวของนักลืม
อ๋อแนวหมากเขา โอ้อยากเด้
<laughs>
โลแพงจะได้
โลเท่าไหร่
โลแพงโลแพง
โลเท่าไหร่เจ๊
โลลอยปลาย
ร้อยเท่าไหร่
ฮะ
ปลาย90 บาทบ่
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด
โลเท่าไหร่
ประมาณ เอ้ยบ่ประมาณนั้นร้อยอัน150ก็ได้
อ๋อมื้อหน้าเนาะเสี่ยว ทำไว้พี่น้องมื้อหน้ามาจวดกัน นะ
เอาไม่ใช่ให้เขาเสียเลย
ลาไปแล้ว ลาไปแล้ว เสี่ยวป้องไว้ก่อนเฮ้ยสิซื้ออะนะ สิไปซื้อที่นอนให้เขาเจ้าก่อน ไม่พี่น้อง โดย อันนี้สิเป็นอัน เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยน้ำทิพย์กับไอลูเพิ่น ซื้อมาให้อยู่แต่เวียงจันทน์นะพี่น้องส่งมาแต่เวียงจันทน์ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยอ้ายหลายๆอันนี้สิเป็นของน้องสาวพี่น้อง เพิ่นสั่งซื้อน้องของบ่าวคงแหละ เพิ่นให้แม่ขิงคำซื้อมาให้เนาะ หิวจนเต็มมือเนาะพี่น้องผู้นิ้วจนสิหลอกกับเสี่ยว
โอ้โห คุณนะ
<laughs> มือจนจอง
อันมันมาหาเฮ้ยจนเพิง บาดกูเอามา พักนะ
ไป
ถอดออก เหนียวจนจ่อง
โพดโพว่าเพิ่นไหนเฮากินเนาะนิ้วจนจอง
ต้องหมัดกันเฮ้ยจังบ่หมัดแล้วมันสิรุนออก
สายบุญสายกิน
แดงเนาะ
ใส่แดก
สายแดกวะ
ใส่สแต็กเอา
ใช่ แดกตับ
ต้องลองหลอกด่ากูอีกแล้วเสียวนะ
ขับปุ่นนั่นแหละ
ไม่ครับ ไม่ก็วงอีทไง
ขับปุ่นนั่นละบ่ทัน
กระปุ่นอยู่ใจเอ้ย
มา นี่ได้แล้ว
จะนักจะเต็มพี่น้องไอ้ผู้ใหญ่ใจดีสองถาด ผู้ใหญ่ใจดีสองสามถาดเลยเนาะ ไอลู่แล้วก็เอื้อน้ำทิพย์แล้วก็
ขอบพระคุณ หลายๆนี่โอ้
พี่สาวคนสวยทางอัน ฟินแลนด์ เป็นได้เสียบแมลง จันนักเขา
มาเสเลย
อืม
เสียทางเบียร์ห้องเสียวมากินน้ำเด้อ
เออ ตัวกระโทบไปดิเฮ้ยตัวก็มีเพชรเขาอยู่เหมือนบ่เฮ้ยเสี่ยวนะเฮ้ย
เออแสนหากันอยู่ตลอดว่า
ตัวกระแสดแล้วเฮ้ย
ย่ามกินแล้วก็แสนหาเสียวเนี่ย <laughs> อย่าแสนแต่ย่ามมันอะไร
<laughs> ตัวแสนห้าเสียตลอด
ไม่ซื้อเลขกัน
เขาเลยบอกบ่
อืม
จังมองอยู่เลย เสี่ยวหิวน้ำมันจะไม่ได้ซื้อน้ำให้เสี่ยวไปเลย ไปซื้อกินน้ำเฮ้ย เออ
มึงบอกมันเองเด้อ
กำลังจะกลับแล้วจ้า
กำลังจะเดินทางกลับบ้านพี่น้องไปเอารถไฟฟ้าบัดนี้เนาะ อย่าลืมรถไฟฟ้าเขาล่ะ แต่เขาก็สิไปซื้อ
เขาเจ้าเห็นแล้วสีรถนะ
ไป
คลิปนะเออเอาไปเบิ่งรถเฮ้ย
ยังเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่นบ่
เออยังบ่เห็นเนาะ
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นพี่น้องยังบ่เห็น
ของเขาเอามาออกมาประกอบให้
อืม
แม่น ยังบ่เห็นพี่น้องของจะเต็มหลัง กระจายเงินเขาจะแล้ว
อืม
ไปซื้ออยู่นอกเนาะเสี่ยวน้ำกินเนาะ
จ้ะ ข้าวเพลนก็จะบ่ทันอภัยบ่ทันไปกิน
ยัง
อิ่มแห้ง
บนมา
อิ่มบุญ
เสี่ยวสิดามล้างแล้วหิวเผาหิวน้ำ